สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 7 เมษายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ และความเชื่อมโยงทีมของเรากับยอดศูนย์หน้าอย่างทางเออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์ดาวยิงตัวเก่งของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นี่คือหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมมากที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรปณเวลานี้เลยก็ว่าได้ หลังเขายังคงระเบิดฟอร์มเทพ กดไปแล้ว 23 ประตูจากการลงสนาม 24 นัดในซีซั่นนี้ เรียกได้ว่าซัดประตูได้แทบจะเกือบทุกนัด นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรป ไม่ว่าจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งต่างก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง แม้ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลของเราจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีชื่อพัวพันกับเขาด้วย แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะมีความกระจ่างชัดในเรื่องนี้ออกมาแล้ว เมื่อทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ เขาได้ไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมัน ที่ซึ่งเจ้าตัวยอมรับเลยว่ามันไม่มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับฮาลันด์เนื่องด้วยค่าตัวที่บ้าคลั่งจนเกินไป เราจะไม่เข้าร่วมในการเซ็นสัญญากับเขาแต่อย่างใดนะ คล็อปป์กล่าว จำนวนตัวเลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องในดีลนี้มันบ้ามาก มันก็แค่เป็นตัวเลขที่บ้าเกินกว่าที่เราจะเข้าไปยุ่งได้ ดังนั้นเราจะไม่เข้าไปทำอะไรในดีลนี้หรอกนะ ด้วยความสัตย์จริงเลยว่ามันไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เลย ผมเองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวใดๆ มันเป็นเรื่องที่ไม่สนุกหรอกนะ ทั้งนี้จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของคล็อปป์ก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราจะไม่เข้าร่วมชิงตัวฮาลันด์และจะเป็นการปิดตายกระแสข่าวใดๆ เกี่ยวกับตัวนักเตะกับทีมของเราไปโดยปริยายอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะขวัญใจแฟนบอลอย่างทางนาธาเนียล ฟิลลิปปะกะหลังเจ้าเวหากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตอนที่ทีมของเราเจอวิกฤตปัญหาอาการบาดเจ็บในแนวรับ ฟิลิปก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับให้กับทีม และโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด จนเข้ามาอยู่ในหัวใจของบรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย อย่างไรก็ตามหลังจากการหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บของบรรดาแกนหลัก ไม่ว่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานไดค์โจเอลมาติฟ และโจโกเมส ประกอบกับการย้ายเข้ามาของนักเตะใหม่ อย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ทำให้ฟิลิปตกอันดับตัวเลือกภายในทีมลงไป นั่นทำให้เขาตัดสินใจย้ายทีมในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไปเล่นให้กับทางบอร์นมัธที่ซึ่งเขาได้ลงสนามไปแล้ว 8 นัด และช่วยให้ทีมขึ้นมารั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางแชมเปี้ยนชิพอยู่ในเวลานี้ อย่างไรก็ตามมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าเมื่อถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ อนาคตของทางฟิลิปจะกลายมาเป็นประเด็นอีกครั้งว่าเขาจะกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือต้องย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นใดกัน ทั้งนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วตัวของฟิลิปเองก็เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลที่ซึ่งผูกมัดเขายาวถึง 5 ปี และจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 เลยทีเดียว ทว่าล่าสุดทางสกอตต์ปาร์เกอร์นายใหญ่ของบอร์นมัธก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าเขาพึงพอใจกับผลงานของฟิลิปเป็นอย่างมาก และโดยส่วนตัวแล้วเขาก็อยากจะให้เจ้าตัวอยู่ค้าแข้งกับสโมสรต่อไป แต่ในเวลานี้ยังไม่มีการหารือเรื่องนี้กันแต่อย่างใด บางทีผมก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมเองก็อยากให้เขาอยู่กับเราต่อหลังหมดสัญญายืมตัวในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เหมือนกัน ปาร์เกอร์กล่าว ทว่าจนถึงตอนนี้มันยังไม่มีการหารือร่วมกันนะ สถานการณ์ยังคงเป็นเหมือนเดิมแบบที่เป็นเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นกับทางฟิลิปหรือนักเตะคนอื่นใดที่เรายืมตัวมาทั้งหมด ไม่ว่าพวกเขาจะได้เล่นหรือเป็นตัวสำรองก็ตาม มันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ไหนๆก็พูดถึงเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราที่ถูกปล่อยยืมตัวออกไปในช่วงกลางซีซั่นกันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นของทางเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาอนาคตไกลของเรากันบ้าง เขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ต้องย้ายทีมออกไปเป็นการชั่วคราวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ ทั้งนี้วิลเลียมเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสรของเราเอง แต่จากการที่มีทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ขวางทางอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริง ก็ทำให้โอกาสที่เขาจะสอดแทรกขึ้นมาแย่งตำแหน่งนั้นเป็นไปได้ยาก นั่นทำให้เจ้าตัวเลือกย้ายไปเล่นกับทางฟูแลมในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ด้วยสัญญายาวไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เพื่อโอกาสการลงสนามที่มากขึ้น และเขาก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเสียด้วยเมื่อได้ลงเล่นไปแล้ว 11 นัด และทำได้ 3 ประตูด้วยกัน ทว่าล่าสุดทางมาโกซิลวานายใหญ่ของทางฟูแล่มก็ได้ออกมายืนยันว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงอนาคตของวิลเลียมแม้จะมีข่าวลือหนาหูว่าเจ้าสัวน้อยอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวร มันยังเร็วเกินไปสำหรับเรานะที่จะมาพูดหรือคิดถึงเรื่องการรั้งตัวเนโก้เอาไว้ซิลวากล่าว ในตอนนี้เขามีสมาธิอย่างเต็มที่ในการทำหน้าที่ของตัวเองกับสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ เราเองก็พยายามอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันในการดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาออกมาผมให้คำมั่นสัญญากับเขาเอาไว้ในเดือนมกราคมว่าเมื่อเขาย้ายมาที่นี่เขาจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแต่การแข่งขันภายในทีมก็สูงมากนะ เขาพัฒนาขึ้นในแต่ละเกมแม้แต่ในเกมล่าสุดกับทาง Queen's Park Rangers ที่เขาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งที่เราอยากให้เขาเล่นแต่เนื่องด้วยการที่เราต้องปรับทัพตามสถานการณ์ทว่าเมื่อเขาได้ลงสนามมาในครึ่งเวลาหลังเขาก็ทำได้ดี เขาเป็นคนที่เล่นแบบเอาจริงเอาจังมากและแนวทางที่เขาเติมเกมขึ้นมาสนับสนุนแนวรุกของเราก็สุดยอดมากเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่อยู่เสมอ ผมพึงพอใจเป็นอย่างมากกับแนวทางในการปรับตัวของเขาเข้ากับสโมสรของเราแต่ในตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนั่นแหละว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะมาพูดคุยกันถึงอนาคตของเขา มาฟังเรื่องนักเตะที่อาจจะย้ายทีมออกไปกันแล้วข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องราวของคนที่อยากจะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเรคคอร์ดสื่อชื่อดังจากประเทศโปรตุเกสก็ได้รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลพยายามเข้าทาบทามฟาบิโอ วิเอรามิดฟิลด์ตัวเก่งของทาง FC ปอร์โตมาร่วมทัพ ในตอนนั้นทีมของเราเพิ่งจะเสียทางจอร์จิโอ ไวนาลดุมห้องเครื่องดัชแมนที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและเลือกย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัว นั่นทำให้วิเอราถูกมองว่าเป็นตัวตายตัวแทนที่ perfect สำหรับเขาแต่สุดท้ายการย้ายมาพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวก็ไม่ประสบความสำเร็จทำให้เขายังคงอยู่ในถิ่นเอสตาดิโอโดดาเกราต่อไป อย่างไรก็ตามล่าสุดทางมาราวิเอราซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของฟาบิโอก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเลยว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ยังคงให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้อยู่ ขณะเดียวกันเขาก็ยังบอกไปอีกด้วยว่าแม้ทางฟาบิโอจะยังคงมีความสุขดีกับทาง FC ปอร์โตแต่มันมีข้อเสนอหรือโอกาสที่น่าสนใจมากๆเข้ามาตัวของนักเตะเองก็พร้อมที่จะไขว่คว้าเอาไว้ด้วยสองมือของเขา หากเยอร์เก้น คล็อปป์เคยพัวพันกับชื่อของฟาบิโอไปแล้วเหมือนที่เขาทำกับนักเตะคนอื่นๆมันก็หมายความว่าที่ลิเวอร์พูลพวกเขาให้ความสำคัญกับบรรดานักเตะหนุ่มนะ มาร่ากล่าว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็อยู่ที่การรอคอยแต่สำหรับผมแล้วในตอนนี้มันดูเหมือนว่าฟาบิโอเองกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทาง FC ปอร์โตซึ่งเป็นสโมสรระดับสูงมันไม่ได้มีความวิตกกังวลให้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเว้นแต่จะมีโอกาสที่ดีเยี่ยมมากๆเข้ามา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของอนาคตของทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันบ้าง เมื่อประเด็นเรื่องอนาคตของเขาได้กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าตลอดรอบเดือนที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็คาราคาซังมาตลอดช่วงหลายเดือนนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่ารามิอับบาสอิซาเอเย่นส่วนตัวของนักเตะอยากได้ค่าเหนื่อยที่ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งนั่นสูงเกินกว่าโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสรไปมาก ทว่าตามการเปิดเผยของเควิน พาวเมอร์นักข่าวชื่อดังจาก Sunday World ก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยสูงสุดที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่จะไปเพิ่มเติมในส่วนของโบนัสต่างๆแทนเพื่อชดเชยให้เท่ากับความต้องการของนักเตะ อย่างไรก็ตามล่าสุดดูเหมือนว่าข้อเสนอดังกล่าวของสโมสรจะยังไม่โดนใจซาล่าและเอเย่นส่วนตัวของเขาเมื่อทางเดวิดแมดด็อกนักข่าวสายลิเวอร์พูลจากทางเดลี่มิลเลอร์ก็ได้ออกมาระบุชัดเลยว่าในตอนนี้ซาล่าได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวที่จะทำให้เขาได้ค่าเหนื่อยรวมกับโบนัสต่างๆสูงถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปแล้วทำให้อนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ